ดีแล้วดีแล้ว โอ้โห เจอของใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมมื้อนี้ก็อากาศดีครับพี่น้องเนาะก็เลยออกมาหาอยู่หากินครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานครับเป็นวันหยุดครับพี่น้องอุปกรณ์หากินก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องนี่ครับ ก็เป็นลูกดอกครับพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นลอกแล้วก็เป็นหนังสติ๊กยิงปลาครับพี่น้อง หนังสติ๊กยิงปลา ถ้าเกิดว่าเราเห็นปลาลอยมาปุ๊บเราก็ใส่หนังสติ๊กนี่ครับพี่น้องเนาะยิงปลาเลยครับ ก็ขอพักบรรยากาศเรื่องหมูด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นการหาอยู่หากินครับพี่น้อง ไม้หากินกะนี่แหละครับพี่น้องตามคลองข้างหน้านี่ครับพี่น้องเนาะไล่ลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ แล้วก็จะไล่มาด้านนี้ครับพี่น้องเนาะขึ้นไปเทิงๆครับ ไม้นี่ครับพี่น้องเนาะปลากดจะลายครับ ถ้าเกิดว่า ช่วงหน้าร้อนจังน้อยครับพี่น้องเนาะฝนตก ปลากดจะขึ้นมาจากภูครับพี่น้องเนาะน้ำทางภูครับ ปลากดลายเลยพี่น้องเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะว่าหลายสำใดก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะตามมาลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิมีปลาอยู่บ่ครับมื้อนี้เนาะ โอ้เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยเลยตัวนี้ เรียบร้อยแล้ว ถึกเสยครับถึกเสยโอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องเด้อ โอ้โหดิ้นแล้วดิ้นแล้ว โอ้โห เจอของใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ เอาแหกมันแหกมันพี่น้องมันมัน มาแล้วพี่น้องโอ้โหบ่ขึ้นเลยครับพี่น้องจักถึกใส่เด้อตัวนี้เด้อ โอ้ถึกหางครับพี่น้อง ถึกช่วงหางตัวนี้ โอ้ได้ย้อนยังอยู่ครับ โอ้มันตัวใหญ่พี่น้องเลย ตัวใหญ่ครับตัวนี้พุ่นเนาะ ปาดเกือบบ่อยู่เกือบบ่ถึกพี่น้อง ถึกมินมินครับตัวนี้ เออพี่น้องเอ้ยถึกช่วงนี้ถึกหางครับน้อยเดียวนึง อยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่ ได้ผลครับได้ผล โอ้ไปได้ไงครับพี่น้อง ได้ลาบแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ได้ลาบแล้ว ป้าบ่ออกเลยพี่น้องเด้อ อู้พี่น้องเอ้ย ผมไม่ได้น้อยเด้อพูดอ่ะ คุณครับได้ลาบแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ถือครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องตัวนี้ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว แต้มนี่น่าจะเข้าหัวเลยครับพี่น้องอู้เข้าหัวอลีครับแต้มนี้ ถือหัวเลยพี่น้องแต้มนี้ เฮ็ดจังไดก็อยู่ครับ อู้มาเกาะหญ้าครับพี่น้องเอ้ย อู้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ครับใหญ่แห้ง อู้เห็ดช็อตครับพี่น้องตัวนี้ เห็ดช็อตอีกแล้วพี่น้อง ปาดตัวนี้ตัวใหญ่แท้ พี่น้องเอ้ยเข่าหัวเลยครับพี่น้องตัวนี้พูดอะ งามๆเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยปอ เบิ่งบรรยากาศวันหยุดครับพี่น้อง คนเกาหลีเพิ่นก็มาตกปลากันครับเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ก็ได้มาสองแต้มครับพี่น้องเนาะฝนตกครับพี่น้องผมก็เลยปิดคลิปบ่ได้ครับตอนอยู่หนองปลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปลาก็หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำมันขุ่นครับฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกแล้วก็แดดบ่ออกครับมันก็เลยเหลียวบ่เห็นตัวปลาในน้ำเนาะ ก็เลยได้มาแค่สองแต้มครับพี่น้องแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อก็เป็นตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวเมียครับตัวเมียตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ผมก็สิ เฮ็ดเมนูหยังกินดีเนาะผมก็ยังคิดบ่ออกครับพี่น้องเนาะ ปลาไข่อ้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยไข่หลายขนาดครับ พูดอะเต็มท้องเลยครับพี่น้องเนาะ โอ้ช่วงนี้ก็ ปลากำลังขึ้นครับพี่น้องเนาะปลาก็ เบิดจากหน้าหนาวกำลังจะขึ้นแบบวางไข่ครับพี่น้องเนาะ สำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดที่อยากได้รอกยิงปลาหรือว่าสนใจอยาก ได้แนวไปหาอยู่หากินครับพี่น้องเนาะ พี่น้องที่อยู่ในเกาหลีครับพี่น้องทักมาหาผมได้ครับพี่น้องเนาะ ผมก็มีพี่ที่รู้จักกันครับพี่น้องเนาะเพิ่นขายรอกยิงปลาอยู่ในเกาหลีครับพี่น้องเนาะแล้วก็ง่ามหนังสติ๊กแล้วก็ลูกดอกมีครบชุดครับพี่น้องเนาะซื้อไปก็สามารถ เอาไปยิงเอาไปใส่ได้เลยครับพี่น้อง ก็ทักมาได้ครับทักมาได้ทาง Facebook หรือว่าคอมเมนต์มาได้ทางช่อง YouTube อีสานอินโคเรียครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ